สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพบกับสนุกคือเก่าที่ช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สนุกกะสิพาพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละไปเฮ็ดหัวหมักพริกเนาะพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้สนุกกะสิไปเอาลักหัวเนาะพี่น้องที่ตัดไว้ให้เลยเนาะ ตอนตัดสนุกสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่า สนุกไปผู้เดียวเนาะพี่น้อง สนุกก็สิไปเอาลักหัวห้าหัวพี่น้องบ่แม่นลักหัวเนาะ พุ่นแหละอยู่ป่าพุ่นแหละเนาะเฮ็ดกันเฮ็ดซอยกันกับอีพ่อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีผู้ซอยเพิ่นเนาะสนุกก็สิซอยเพิ่น เฮ็ดว่ามักพริกสนุกอะไรพี่น้อง ที่มักพริกปลูกว่าหั่นอะไรเนาะอีพ่อเพิ่นยังเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้สนุกก็สิไปซอยอีพ่อเพิ่นเฮ็ด ตอนนี้สนุกก็สิให้น้องสาวเป็นคนจับกล้องให้เนาะพี่น้อง สิพาไปแบกเอาหาหัวเนาะพี่น้อง ที่พ่อเพิ่นตัดไว้พุ่นแหละพี่น้อง นี่ก็สิเป็นหาหัวพี่น้อง ที่พ่อเพิ่นตัดเนาะพี่น้องตัดไว้เนาะ สนุกก็สิแบกผู้แลนพี่น้องแบกไปสวนพุ่นแหละเนาะบัดนี้ เอาลายมันสินักนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหัวบักพริกก่อนแล้วเข้าแล้วน้ำไปแล้วเนาะ ให้แล้วผู้แล้วก็แล้วเขาจะปล่อยงัวนะพี่น้อง จะปล่อยงัวมา เท่าไหร่จำนี้มันสินักเนาะพี่น้องเอาลาย ไกลเติบได้ ไม่ดิบจ้ำ ตอนนี้ก็ฮอดหัวไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดสวนทีเรียบร้อยเลย เฮ็ดหัวซอยเนี่ยเด้อพี่น้อง พี่น้องสนุกพี่น้องสาวสนุกแบกซอยเนาะ เพราะว่า สิฮอดเบอร์ตัวนี้ โอ้ไม่งดต้น เอ้า งดไม่ได้หลาย หกหมื่น ไม่ดิบนักนะ สิวอนผู้สวนดอก นะ ตอนนี้สนุกกระแบกมาฮอดสวนพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ยังสองด้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่าด้านสองด้านอันนี้พ่อเพิ่น เฮ็ดแหละเนาะพี่น้อง สนุกก็มาซอยเพิ่นเนาะเพราะว่าอีพ่อเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหัวซอยเพิ่นเนาะมื้อนี้ ตอนแรงสนุกบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะพังเมืองพายุซะก่อนพี่น้อง มาพริกสนุกกะ งามอยู่เนาะพี่น้องก็จะสิปรับปรุงใหม่ดอกเนาะ เพราะว่าฝนตกลิ้นเนาะพี่น้องมือนะ ฝนตกลิ้นตั้งหลายมือเนาะ มันก็เลยเห็นหักพริกสนุกเปื่อยเนาะ อ้าวพี่น้อง มากแล้วได้พี่น้อง มากแล้ว งามอยู่เลยพี่น้อง จะได้กินอยู่ดอกเนาะนี่ งามอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ปลูกธรรมชาติเนาะ ลองต้องแต่งไปแหละพี่น้องเอ้ย จะหน่อยพ้นตกจะหน่อย เดือนหกจะหน่อยก็งามแหละพี่น้อง เป็นอีพ่อของสนุกเนาะพี่น้องเพิ่นมัดหัว
สบายดี
เพิ่นเน้นหัวพี่น้องมื้อนี้ก็เช็ดหัวกับอีพ่อสองคนอะไรพี่น้อง บ่มีผู้ซอยเพิ่นเนาะ พ่อจะไปจุ่มน้ำนะนี่ ยังพ่อน้ำไม่ใส่
เด้อขอ
มีนะน้ำ
น้ำทางป่าอยู่มาขอ น้ำเวียง
มัดหัวซอยอีพ่อเพิ่นพี่น้อง
โอ้แม่ได้
ฮะ ยังพ่อ ใช่ห่าง โอเค แอบขึ้นอีกบ่
ยอขึ้น
ได้ดอกจัง มัดคู่ข้อเลยบ่พ่อ
ที่ไหน
เชือกมัดก็เอาปอเนาะพี่น้อง ปอพาน อีพ่ออีพ่อเพิ่นลอกปอพานเนาะ
เกี่ยวข้างควาย
เออเครือข้างควายนะพ่อ เครือข้างควายพี่น้องสนุกว่าพิษ บ่แม่นปอพาน เอาเครือข้างควายก็มัดได้นะพ่อ เสื้อข้างควายกับหมดเพื่อน ไม่เหมือนมันอยู่หรอกไม่เหมือนนะพ่อ มันแข็ง จำได้ป่ะจำได้ป่ะ มาซอยสนุกเลยเด้อพี่น้อง มันเม็ดหัวอะไรพ่อเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นสนุกเลยมาซอยมัน มาเลยมาพ่อ
มาขายเนี่ยเนาะต่อไป
แค่สิบสี่สิบสี่ พอเฒ่าเด้อเนาะพ่อนะ แม่นบ่พอเฒ่า
เราเลี้ยง
ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง
ได้ด้านหนึ่งยังด้านหนึ่ง
ใกล้สิแล้วแล้วด้านนี้เนาะ เอาตัวเสือขึ้นเนาะพ่อ ขึ้นขึ้น ไปทางไหนพ่อ หรือว่าจงว่าเสือ
มาสิ
พ่อพ่อ พ่อพ่อ พ่อคือห่างเนาะเอ้ย แม่มันหมักคือยังไงกับหมักผิก มันหัวใช่แล้วนะพ่อ เอ๊ะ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 แล้วหัวใส่ สวนกันแล้วนะสวนนางงามนะ
มันไม่ค่อยสั่งยาวไป
มันก็เลย
ยาวโคตร
เป็นอะไร
เห็นบอก
พอดีป่ะถึงมาอยู่หัน มาถึง
เนี่ยไม่
ได้ได้เยอะ ได้เยอะใช่ไหมป่ะ มาแล้วเนาะ ต้องเห็นหัวทีที เห็นห่างบ่ได้ดอกเห็นห่างบ่ได้กินหมักพริก แม่กินเบิด มันหมักคือหยังนี่แหละก็หมักพริก นี่สนุกกระมัดแล้วแหล้วเนาะพี่น้องข้างหนึ่งเนาะ ข้างนี้แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ยังอีกข้างหนึ่งเนาะพี่น้องบัดนี้สนุกก็จะไปมัดอีกข้างหนึ่งเนาะ
บ่ได้น้ำ แบบไหนอันนี้ที่มักอะไรอัน
ตอนนี้สนุกก็เห็นทั่วไปแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วแล้วบาดนี้เนาะ ด้านนี้จะเป็นอีพ่อเพิ่นเห็ดเนาะพี่น้อง สนุกก็เห็ดด้านนี้ซอยเนาะสนุกเห็ดมาเห็ดซอยสองด้านพี่น้อง มักพริกสนุกก็งามเลยพี่น้อง แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็ดตะออกอยู่บัดนี้เนาะ มีแต่สีเอาผ้าแยงเออสีเอามุ้งเนาะพี่น้องสนุกสีเอามุ้งนั่นแหละพี่น้องมาขังจะหน่อยยันแบกกินยำพริกงามจะหน่อยเนาะพี่น้อง โอเค แล้วแล้ววันนี้สนุกสิพาเมื่อเที่ยงหมดเลยเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สนุกในเหตุคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวเนาะพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี